สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้เราจะมาต่อด้วย Modal Verb นั่นก็คือกริยาช่วยพิเศษ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เพื่อเราจะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆสำหรับการเรียน แล้วเจอกันในทุกคลิป เพื่อพัฒนาตัวเอง วันนี้คุณครูจะสอนเรื่อง Modal Verb ใน อี พี ที่สาม นั่นก็คือการใช้ will กับ would นั่นเอง will กับ would ใช้อย่างไร คำว่า will W I L L will แปลว่าจะ และคำว่า would W O U L D อ่านว่า would แปลว่าจะเหมือนกัน มาดูกันนะคะว่าใช้อย่างไร โอเคค่ะนักเรียน คำว่า will ซึ่งแปลว่าจะ ใช้แสดงออกถึงความแน่นอน I will และ we will ประธานสองตัวนี้เมื่อใช้กับ will แปลว่าจะแน่นอนค่ะ อาจจะใช้แทนคำสัญญา เป็นคำขู่ เป็นคำสั่ง มีผลและมีความหนักแน่นค่ะ I will we will ฟังนะคะ คำว่า will ใช้กับอนาคตที่แสดงความแน่นอน อาจเป็นคำสัญญา เป็นคำขู่ เป็นคำสั่ง และมีผลซึ่งแสดงความหนักแน่นค่ะ เรามาดูรูปแบบประโยคของ will กันนะคะ โอเคค่ะนักเรียน ดูรูปแบบประโยคของคุณครูนะคะ I will go to visit my aunt next Sunday. I will go to visit my aunt next Sunday. แปลว่า ฉันจะไปเยี่ยมคุณป้าของฉันในวันอาทิตย์หน้า อย่างแน่นอน มีความเป็นไปได้อย่างแน่นอน ต่อไปนะคะ ดูรูปแบบประโยคที่สองค่ะ I will call you tomorrow. I will call you tomorrow. แปลว่า ฉันจะโทรหาคุณในวันพรุ่งนี้ แสดงว่าสัญญานัดแนะกันไว้อย่างแน่นอนแล้วนะคะ มาดู นักเรียนดูค่ะ คำว่า would นั้นเป็นอดีตของ will ค่ะ คำว่า would นั้นเป็นอดีตของ will คราวนี้เข้าใจแน่นอนแล้วนะคะว่า will กับ would มีความแตกต่างกันคือ will นั้นเป็นอนาคตที่แสดงความแน่นอน ส่วน would เป็นอดีตของ will ค่ะ ใช้อย่างไรบ้าง นอกจากการเป็นอดีตของ will แล้ว ยังมีการใช้งานอย่างไรบ้าง หนึ่ง คำว่า would นั้นแสดงถึงความสุภาพ เป็นประโยคที่เวลาใครพูด ทราบไว้เลยนะคะ ว่าเขาพูดกับเราด้วยความสุภาพ และเมื่อเราต้องการแสดงความสุภาพ กรุณาใช้คำว่า would หรือข้อที่สองอาจเป็นข้อเสนอ หรือข้อที่สามอาจเป็นการขออนุญาตซึ่งแสดงออกถึงความสุภาพ หรือเป็นข้อที่สี่ที่บ่งบอกความต้องการหรืออยากได้แบบสุภาพค่ะ ดูประโยคนี้กันค่ะ มาดูการเปรียบเทียบระหว่าง will กับ would She will return my money. She will return my money. หล่อนจะคืนเงินให้กับฉัน เงินใคร เงินฉันนี่แหละค่ะ หล่อนยืมไปนะคะ หล่อนจะคืนเงินของฉัน ให้ใครคะ ให้ฉัน She will return my money. คราวนี้เหตุการณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นอดีตของ will ก็ตอนแรกคิดว่าจะคืนนะคะ I thought I thought she would return my money, but she did not. ฟังนะคะ I thought she would return my money, but she did not. ฉันคิดว่าหล่อนจะคืน คืนไหมคะ ไม่ เพราะคิดว่าจะคืน would เป็นอดีตของ will I thought she would return my money. ฉันคิดว่าหล่อนจะคืนเงินให้กับฉัน but she did not. เห็นไหมคะว่า will นั้นเป็นอนาคต ส่วน would เป็นอดีตของ will ค่ะ มาดูรูปแบบประโยคถัดไป เรามาดูคำว่า would กันนะคะ เมื่อไรก็ตามที่มีคำว่า would คุณครูบอกว่ามันแสดงออกถึงความสุภาพ คราวนี้มาดูรูปแบบประโยคนี้ Would you like something to drink? ไม่ทราบว่าคุณจะดื่มอะไรสักหน่อยไหมคะ คุณจะว่าอย่างไรขออนุญาตนะคะ ไม่ทราบว่าคุณจะดื่มอะไรสักหน่อยไหมคะ Would you like tea or coffee? Would you like tea or coffee? เป็นการถามแบบเสนอนะคะให้เลือก ให้เลือก เป็นแบบให้เลือก เช่น ไม่ทราบว่าคุณจะรับน้ำชาหรือว่ากาแฟดีคะ ต่อไปเป็นการบ่งบอกถึงความอยากได้หรือความต้องการแบบสุภาพ I would like tea, please. I would like tea, please. เอ่อ ดิฉันขอรับน้ำชา ขอรบกวนสักหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ I would like tea, please. มาดูรูปแบบประโยคถัดไปค่ะ นักเรียนดูนะคะ ความสุภาพ ขออนุญาตอย่างสุภาพ Would you mind to sit here? Would you mind to sit here? คุณจะว่าอย่างไร อาจจะพูดว่าขออนุญาตนะคะ คุณจะว่าอย่างไร ถ้าคุณจะนั่งตรงนี้ บางทีในขณะที่เราต้อนรับแขกนะคะ มีแขกมาสำนักงาน คนก็เยอะมากมายเลย เพราะฉะนั้นเชิญนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ คุณจะว่าอย่างไรคะ ขออนุญาตค่ะ นั่งตรงนี้นะคะ ได้ไหมคะ แสดงออกถึงความสุภาพ ธรรมดาปกติเวลาที่เราอยากได้อะไรเราจะใช้คำว่า want แต่ถ้านักเรียนต้องการความสุภาพให้นักเรียนใช้คำว่า would would like นะคะ คราวนี้คุณครูมั่นใจว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วว่า will กับ would ใช้แตกต่างกันอย่างไร มาทบทวนกันอีกรอบนะคะ will W I L L will แปลว่าจะแน่นอนเมื่อใช้กับ I และ we นะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ เป็นคำสัญญา เป็นคำขู่ เป็นคำสั่ง และเป็นการแสดงออกถึงอนาคต ส่วน would W O U L D would ตัวนี้เป็นอดีตของ will และยังสามารถบ่งบอกถึงความสุภาพ เมื่อเราแต่งประโยคต่างๆ ตามรูปแบบที่คุณครูยกตัวอย่างไป อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ เพราะ Modal Verb จะสอนครบทุกตัว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ